Go to Diary สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้กุ้งได้ปลาหมึกมาค่ะ ปกติเวลาไปตลาดก็จะชอบซื้อกลับมานะคะ แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาแพ็คไว้ค่ะ ใส่ซิปบ็อกไว้ เอาไว้ เวลาเราทำอาหารนะคะ มันก็จะสะดวกแล้วก็ง่าย วันนี้กุ้งก็สวยอยู่นะคะ กุ้งตำมือ นาก็จะแกะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตัวกุ้งอะค่ะ ก็จะมีเหลือหัวกับเอ่อมันหัวกุ้งไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแบบนี้เลย แล้วก็จะแกะหางออกด้วยนะคะ หางก็จะนี่ค่ะ จะไม่เหลือเปลือกเลยนะคะ เพราะว่าชอบกินแบบสะดวกมากกว่าค่ะ ก็คือกินได้สะดวกกินได้ทั้งตัวเลยเวลานาทำอาหารหรือว่าเก็บอาหารของสดนะคะ
ค่อยๆแกะหัวกุ้งออกนะคะ ให้ส่วนตรงมันหัวกุ้งยังเหลืออยู่ค่ะ แล้วก็แกะเปลือกกุ้งตรงหางกุ้งออกด้วยค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่แกะเปลือกตรงหางกุ้งออกก็ได้นะคะ แต่นาจะเก็บกุ้งทั้งสองแบบเลยค่ะ จะเก็บแบบมีหัวกุ้งอยู่ด้วย แล้วก็แบบไม่มีหัวกุ้งด้วยนะคะ ส่วนมากแบบที่มีหัวกุ้งมันกุ้ง นาจะชอบเอาไปทำต้มยำกุ้ง กุ้งผัดผงกะหรี่ หรือเอาไปทำเป็นข้าวผัดมันกุ้งค่ะ พอจะได้รสชาติของมันกุ้งออกมาด้วยค่ะ เมนูอื่นๆก็ทำได้นะคะ จะหอมมันกุ้งมากๆเลยค่ะ ส่วนกุ้งแบบที่สอง นาจะตัดเอาหัวกุ้งออก แต่จะไม่ทิ้งนะคะ จะเก็บหัวกุ้งแยกไว้ค่ะ เอาไว้ทำเมนูอื่นๆได้หลายเมนูเลยนะคะ แต่นาจะชอบเอามาชุบแป้งทอด แล้วก็ทำออกมาเป็นแพรๆหัวกุ้งทอดค่ะ อร่อยมันๆดีนะคะ การเก็บหัวกุ้งแบบนี้ ถ้าใครยังไม่เคยก็ลองดูได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทิ้งไปก็เสียดายแย่เลยค่ะ นำมาทำอาหารหรือว่าแปรรูปอื่นๆก็ยังได้หลายแบบเลยนะคะ หลังจากที่เราแกะกุ้งเรียบร้อยทั้งสองแบบแล้ว เราก็นำกุ้งมาล้างทำความสะอาดนะคะส่วนกุ้งที่ยังมีหัวมันอยู่ ค่อยๆล้างนะคะ ล้างแบบเบามือค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหัวกุ้งหรือมันกุ้งจะหลุดออกไปซะก่อน พอล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว วางให้สะเด็ดน้ำสักหน่อย หรือถ้าใครมีทิชชู่ที่ใช้สำหรับอาหาร นำมาซับน้ำออกได้นะคะ แล้วก็นำมาแพ็คเก็บได้เลยค่ะนาจะเอามาแพ็คใส่ซิปบ็อกไว้ตามสัดส่วนที่ต้องใช้นะคะ ถ้าบ้านไหนที่ทำอาหารมื้อใหญ่ๆ ก็ให้แบ่งปริมาณตามสัดส่วนที่ต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นแพ็คๆแบบนี้ค่ะ ใครจะเก็บใส่กล่องหรือเก็บใส่ซิปบ็อกหรือว่าจะใช้แรปสำหรับทำอาหารก็ได้นะคะ เพราะเวลาเราจะใช้กุ้ง เราจะได้หยิบออกมาทีละแพ็ค แล้วพอเอาออกมาแล้วก็ทำอาหารได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาแกะหรือล้างอีกรอบนึง จะทำให้สะดวกแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยนะคะ พอเราแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปแช่ช่องฟิตได้เลยค่ะ นาเคยเก็บในช่องฟิตนานสุดประมาณ สอง เดือนนะคะ กุ้งที่เอาออกมาใช้ทำอาหารก็ยังสด สีสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ